อ่ะก็ ฮะก็ถือว่า เอาตัวรอดไปได้อีกหนึ่งเกมนะครับผมสำหรับโอเลกุนนาโซชาครับกับการที่พา Nohn United ครับโอ้โหพลิกสถานการณ์จากโดนเบียริวขึ้นนำไปก่อนแล้วก็มายิงสองลูกนะครับผมแซงชนะไม่ได้ครับโดยเฉพาะลูกประตูชัยครับก็ได้มาจากพีโดครับยิงเข้าไปอีกแล้วครับในทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายนะครับผมก็ก่อนหมดเวลาครึ่งนาทีครับก็แมนยูพังประตูชัยจนได้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าวันนี้ โดนปาโก้ อัลแคเซอร์ยิงไปก่อนนะฮะก่อนที่เตเลสยิงตีเสมอแล้วก็เป็นโรนัลโดที่ยิงปิดท้ายให้แมนยูแซงชนะ สองหนึ่ง นะครับผมก็น่าจะยกความกดดันออกจากโซชาไปได้นิดนึง ไม่ได้ คือความกดดันของโซชาเนี่ยไม่ใช่ว่าหายไปเยอะนะฮะเพราะว่าลูกเกมโดยรวมเนี่ยมันมันก็ยังถือว่ายังดีไม่สุดนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ขอพูดตั้งแต่ต้นเกมเลยดีกว่านะฮะ ตัวจริงที่โซชาส่งลงสนามเนี่ย สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมก็วันนี้เดเกอาเป็นโกนะฮะแบ็กซ้ายเตเลสขวาเป็นดาโลแล้วก็เซนเตอร์ใช้ลินเดเลิฟจากคู่กับอ่าวาลานฮะมิดฟิลด์คู่กลางเป็นบ็อกบากับทางไอ้เจ้าสกอตแม็กโทมิเนมีบรูโน่เป็นอ่าตัวหน้าต่ำครับหน้าเป้าเป็นโรนัลโดหน้าซ้ายเป็นอ่าเจดอนซันโชแล้วก็ด้านขวาเป็นเมสันกรีนวูดนะฮะส่วนทางฝั่ง ไอ้เจ้าเบียริวนะฮะก็วันนี้ใช้หน้าสามตัวนะฮะมีปาโก้แคลเซอร์นะฮะ เยเรมี่พีโน่นะฮะอยู่ทางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเป็นไอ้เจ้าแดนจูมานะครับผมคือต้องบอกว่าเกมในครึ่งแรกเนี่ย ทางเบียริวเนี่ยเล่นได้ดีกว่า Nohn United ค่อนข้างชัดเจนนะเกมรุกของแมนยูเนี่ยไม่ประติดประต่อเลยนะครับผมในครึ่งแรกการประสานงานของโรนัลโดบรูโน่ป็อกบา ซานโชกรีนวูดเนี่ย ดูไม่เป็นไม่เป็นทีมเอาซะเลยนะฮะแล้วหาโอกาสยิงเข้ากรอบเนี่ยน้อยมากประมาณครั้งเดียวเท่านั้นเองฮะแล้วไม่ได้มีแบบลุ้นให้โกของบีริวเนี่ยเซฟเลยนะต่างกับทางบีริวที่บุกเข้ามาในแดนของ Nohn United ทีไรเนี่ยหาโอกาสจบสกอร์ได้ตลอดครับโดยเฉพาะฝั่งด้านเดโก้ดาโลครับเรียกได้ว่าอย่างรั่วเลยคือในครึ่งแรกเนี่ยคือรั่วมากครับคือโดนไอ้เจ้าแดจูมาคือแบบพาล่อเป้าตลอดเลยแล้วแบบทะลุได้ตลอดเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษได้ตลอดฮะเรียกได้ว่าเดเกอาคือแบบเซฟมือเป็นพลวันเลยนะครึ่งแรกเนี่ยเดเกอาเซฟ เซฟจังหวะที่ควรจะเป็นประตูของเบียริวเนี่ยไปถึงสี่ครั้งฮะก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกถ้าไม่ได้เดเกอานะบอกเลยว่าจบเลยฮะเพราะว่ากองหน้าพอพอไม่ประติดประต่อกันหาโอกาสเข้าทำไม่ค่อยได้ฮะกองกลางก็ถอยรับลึกเกินไปอย่างไอ้เจ้า ป็อกบาก็ไม่ค่อยช่วยตัดบอลมากเท่าไหร่ในครึ่งแรก มีจังหวะเปิดสวยๆ แต่มันก็ไม่ตรงกับทิศทางที่เพื่อนวิ่งไง แล้วไอ้แม็กทอมมันก็ไม่ไม่ค่อยตัดบอลได้อย่างที่ควรจะเป็นมากกว่านี้นะฮะ ครึ่งแรกก็เลยจบไปด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ที่เบียริวทำได้ดีกว่านะฮะ ส่วนพอมาครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหเกมมันมันหนืดมันเอื่อยมากครับแมนยูไนเต็ดในช่วงแรกอ่ะแล้วก็เรียกได้ว่า คือแทนที่เริ่มต้นครึ่งหลังมาเนี่ยแมนยูจะพุ่งเข้าใส่มากขึ้นปรากฏว่าไม่ฮะแล้วสุดท้ายก็โดนประตูขึ้นนำไปก่อนฮะก็เป็นลูกสวนกลับของทางไอ้เจ้า บีริวอีกแล้ว และจังหวะที่สวนกลับนั้นน่ะ คือต้องบอกว่า บีริวแม่งขึ้นมาสี่คนแล้วเราเหลือกันอยู่แค่สามคนเท่านั้นเองนะฮะปรากฏว่าก็นะเขาจ่ายบอลทะลุช่องไปไปฝั่งเดโก้ดาโลอีกแล้วนะฮะดาโลก็ไม่สามารถที่จะปิดการเปิดของเดจูมาได้ครับก็เดจูมาเปิดเข้ามาให้ปาเกลอาคาแซครับวิ่งเข้าชาร์จฮะลอดดากไอ้เจ้าเดเกอาเข้าไปนำหนึ่งศูนย์ผมว่าเฮ้ยแม่งถ้าแพ้คาบ้านมานี่ ผมว่าไม่แน่ไอ้เจ้า โอเลกุนาโซชาแม่งต้องโดนโดนปลดแน่นอนนะครับผมก็ต้องบอกว่ายังดีที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยได้ได้ประตูตีเสมอค่อนข้างเร็วคือพอแมนยูเนี่ยโดนประตูขึ้นนำปุ๊บ ความแตกต่างคือมึงกล้าวิ่งกล้าวิ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้อ่ะคือแบบมึงมี energy ในการวิ่งไล่บอลมากขึ้นมีมี speed ในการบุกมากขึ้นขึ้นมาทันทีคือแบบทำไมทำไมก่อนหน้านี้มึงไม่เล่นอย่างนี้ฮะพอพอโดนขึ้นนำปุ๊บอ่ะแมนยูก็เริ่มบุกแล้วสุดท้ายก็ได้ฟรีคิกใช่ไหมล่ะที่ริมกรอบเขตโทษทางด้านขวานะครับผมแล้วก็อ่าเป็นลูกสูตรครับ ไอ้บรูโน่แม่งโยนมาให้ทางอเล็กซ์เตเลสครับวอลเล่ตูมเดียวครับเข้าโกไปเลยนะฮะก็แมนยูก็เลยตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง พอตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เนี่ย โมเมนตัมก็กลับมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดนี่แหละแต่เพียงแค่ว่ามันก็ยังหาโอกาสที่จะบุกเอ้ยหาโอกาสที่จะจบสกอร์ในที่ยิงเข้ากรอบเนี่ยมันก็ยังค่อนข้างน้อยอยู่ดีนะจนสุดท้ายก็คือจริงๆอ่ะพอโดน อ่าพอเราพอเรา ยิงประตูตีเสมอได้เนี่ยหนึ่งนาทีหลังจากนั้นมันมีจังหวะหนึ่งที่กรีนวูดเนี่ยจ่ายบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วซานโชแม่งจับไม่ดีคือถ้าจับดีๆนะจังหวะนั้นได้หัวเต็มๆเผลอๆแม่งเป็นประตูแรกของซานโชด้วยนะฮะก็สุดท้ายก็ทำไม่ได้นะฮะก็อย่างที่บอกไปก็คือตอนที่ตีเสมอได้เนี่ย การที่นักเตะแมนยูเนี่ยจะวิ่งเข้าหากรอบเขตโทษเนี่ยแล้วเล่นเกมรุกมากขึ้นเนี่ยมันก็ยังดูมีไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่แต่อย่างที่บอกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนก็คือ energy ในการเล่นบอลเนี่ยมันดูมีมากขึ้นพลังในการไล่บอลมันดูดีขึ้นนะทุกคนมีมีเหมือนแบบพลังมาเติมใจหลังจากที่ห่อเหี่ยวเหลือเกินสนามแม่งแทบจะ ร้างเป็นป่าช้าครับตอนที่โดนยิงนำหนึ่งศูนย์นะฮะก็ตอนนี้ก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็โซชาก็ทยอย เปลี่ยนตัวผู้เล่น นะครับเปลี่ยนเกมมากขึ้นนะฮะก็นาทีเจ็ดสิบห้าเอา ป็อกบาออกไปเอาคาวานี่ลงมาฮะแล้วก็เอาซานโชออกไปเอาเนมายามาติชลงมาซึ่งผมมองว่า สองคนแรกที่โซชาส่งลงสนามมาเนี่ยช่วยเกมกับแมนยูไนเต็ดได้เยอะเลยนะฮะก็พอซานโชออกไปใช่ไหมครับผม ทางคาวานี่ลงมาคาวานี่ก็เลยไปยืนเป็นหน้าเป้าแล้วทางเอาโรนัลโดเนี่ยมาอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วจะเห็นได้ว่าการที่มีคาวานี่เนี่ยคาวานี่มันเป็นคนที่มันวิ่งไล่บอลคือแบบอย่างโรนัลโดอย่างเงี้ยคือถ้า โรนัลโดเนี่ยจะคอยเก็บแรงไว้เพื่อที่จะ หาช่องคือเพื่อนน่ะต้องต้องพยายามสังเกตโรนัลโดให้ดีโรนัลโดเนี่ยมันจะมันพยายามที่จะออก speed speed เพื่อที่จะจะตัดกองหลังจะจะวิ่งทะลุช่องไปดังนั้นถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนมี sense บอลที่ที่ทันนิดนึงอ่ะและจ่ายบอลไปที่โรนัลโดเนี่ยอันเนี้ยมันจะได้เปรียบเพราะว่า speed ต้นของโรนัลโดอ่ะดีค่อนข้างดีแต่ว่าแมนยูไนเต็ดหลายๆคนเนี่ย เอ่อ sense บอลเนี่ยยังไม่ทันโรนัลโดไงคือพอเห็นแบบโรนัลโดจะ speed บอลอ่ะไอ้เฮียแม่งไม่เปิดผมว่ามันก็เลยพลาดโอกาสนี้ไปแต่การที่มีคาวานี่มาเนี่ยคาวานี่แม่งวิ่งไล่บอลเว้ยแล้วขยันไงคือผมเห็นแม่งมีลูกนึงเอ่อแมนยูแม่งจ่ายไปโรนัลโดแม่งอยู่ลำหน้าเอ้ยเหมือนจ่ายผิดช่องไปแล้วโดนโรนัลโดแม่ง แม่งบอกเอ้ยแม่งไม่เดินแล้วแม่งไม่วิ่งต่อแล้วปรากฏว่าคาวานี่แม่งวิ่งไปไปไล่ไปเก็บบอลที่ที่ริมเส้นแล้วแม่งเก็บได้ด้วยผมไอ้เฮียคาวานี่แม่งแม่งเจ๋งจริงว่ะคือแบบทำไมเด็กๆแมนยูแม่งไม่วิ่งอย่างคาวานี่วะอย่างที่บอกไปเกมรุกดีขึ้นพอมีคาวานี่มาเพราะว่าอย่างน้อยคาวานี่แม่งวิ่งหาช่องดีแล้ววิ่งไล่บอลได้ส่วนเนมันยามาติชเนี่ยพอลงมาปุ๊บ ผมมองว่าหนึ่งคือเกมในแดนแดนกลางของแมนยูไนเต็ดเนี่ยแน่นขึ้นทันทีคือมาติชเนี่ยหนึ่งผมมองว่าตัดบอลดีกว่าแม็กทอมิเน่มากๆเลยนะฮะแล้วอีกอย่างก็คือเอ่อเวลานักเตะคนอื่นได้บอลใช่ไหมแม็กทอมปุ๊บ ครึ่งหลังอ่ะอาจจะเห็นแม็กทอมแม่งกล้าพลิกขึ้นหน้ามากขึ้นแต่เนมันยามาติชปุ๊บพอมันได้บอลปุ๊บแม่งแม่งพลิกขึ้นหน้าอย่างเดียวอ่ะแล้วแบบจ่ายยัดขึ้นหน้าได้ไงคือแบบมันเป็นข้อแตกต่างระหว่างตอนที่มีแม็กทอมอยู่คนเดียวแล้วก็มีปอป็อกบาอยู่คือพอมาติชมาเงี้ยคือถ้าเรามีมิดฟิลด์อย่างเงี้ยที่เล่นแบบเนี้ยคือแบบได้บอลปุ๊บ พลิกขึ้นหน้าปุ๊บมันจะทำให้แบบเรา switching จากจากที่แบบจะคืนแต่หลังอย่างเดียวมันกลายเป็นว่าเล่นเกมรุกได้ต่อได้ทันทีไงซึ่งเนมันยามาติชเนี่ยทำตรงนั้นได้ค่อนข้างดีแล้วเวลาไปเล่นเกมรับเนี่ยก็เข้าไปช่วยซ้อนในกรอบเขตโทษได้ค่อนข้างหลายทีเหมือนกันนะฮะก็เลยทำให้จังหวะเกมรุกของเบียริวเนี่ยมันดู drop ลงไปประมาณหนึ่งเลยนะฮะก็ถือว่าเกมของแมนยูไนเต็ดเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นเลยหลังจากที่เอาคาวานี่กับมาติชลงมานะครับผมหลังจากนั้นก็คือเอาไอ้เจ้า มีจังหวะหนึ่งที่กรีนวูดโยนไปให้คาวานี่คาวานี่เห็นไหมก็เกือบหม่งได้เกือบหม่งประตูขึ้นนำได้ตั้งแต่ก่อนก่อนก่อนหมดเวลาแล้วด้วยเพียงแค่ว่าหม่งเฉียดไปนิดเดียวแล้วก็ในช่วงท้ายเกมก็เป็นทาง เจสซี่ลินการ์ดกับเฟร็ดที่ได้ลงสนามมานะครับผมก็ เฟร็ดลงมาแทนอเล็กซ์เตเลสนะครับผมส่วนไอ้เจ้าเจสซี่ลินการ์ดก็ลงมาแทนกรีนวูดนะฮะ และก็อย่างที่บอกไปคือสองคนนี้พอลงมาก็ก็มีความแตกต่างที่ที่เปลี่ยนได้ชัดเจนกับเกมของแมนยูมากขึ้นอีกอีก อีกขึ้นมากมากไปกว่าเดิมนะฮะนั่นก็คือเอ่ออย่างเฟร็ดเนี่ยอ่ะแน่นอนมันลงมามันไม่ได้เล่นตัดเกมอย่างเดียวแม่งไอ้เฟร็ดแม่งออกมาถ่างทางฝั่งซ้ายครับก็เป็นเหมือนวิงวิงซ้ายไปด้วยแต่ว่าเฟร็ดมันก็จ่ายบอลได้ค่อนข้างดี ดีดีในระดับหนึ่งเลยแหละอ่าแล้วก็มาช่วยเกมของแมนยูในฝั่งซ้ายได้ได้ได้มากขึ้นนะฮะส่วนทางฝั่งเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยลินการ์ดเนี่ยไปเล่นเป็นหน้าขวาแต่สิ่งที่ลินการ์ดมีดีก็คือหนึ่ง ไอ้ลินการ์ดเนี่ยเวลาแมนยูไนเต็ดได้บอลใช่ไหม ถ้าแมนยูจะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษอ่ะ นอกจากโรนัลโดเนี่ยเราจะเห็นอีกหนึ่งคนก็คือเจสซี่ลินการ์ดเจสซี่ลินการ์ดแม่งจะวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษและไปรอไปรอชาร์จไปรอจ่ายบอลอ่ะเห็นไหมก่อนที่แมนยูจะได้ประตูขึ้นนำมีจังหวะที่โรนัลโดแม่งได้บอลทางฝั่งขวาแม่งเปิดเข้ามาลินการ์ดแม่ง สกิดบอลเกือบเป็นประตูเหมือนกันเห็นไหมคือแมนยูไนเต็ดเนี่ยถ้าอยากจะลุ้นทำประตูมึงต้องส่งนักเตะนักเตะที่ ที่เป็นแนวรุกเนี่ยมึงต้องเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อที่จะรอทำประตูจากเพื่อนที่จะเปิดเข้ามาให้ซึ่งเนี่ยพอมีลินการ์ดลินการ์ดก็ทำให้เห็นว่าเออเนี่ยการที่จะมีประโยชน์กับทีมเนี่ยมันต้องเข้าไปในกรอบเขตโทษและสุดท้ายประตูที่ได้ประตูชัยขึ้นมาก็คือผมก็ต้องชมคาวานี่อ่ะคาวานี่ที่แม่งไล่บอลแม่งวิ่งเก็บบอลทางฝั่งซ้ายแล้วสุดท้ายก็ป้ายบอลมาที่เฟร็ดเฟร็ดโยนเข้าไปให้โรนัลโดมงมาให้เจสซี่ลินการ์ดที่อยู่ในกรอบเขตโทษลินการ์ดแตะขึ้นมาให้โรนัลโดแล้วก็ซัดมุมแคบไปมันก็เลยเป็นประตูชัยของแมนยูไนเต็ดไงคืออย่างที่บอกถ้าแมนยูไนเต็ดเนี่ย ตัวรุกเนี่ยเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษมากขึ้นเล่นเกมรุกมึงไล่บี้คู่ต่อสู้มากขึ้นยังไงมึงก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้นะก็เนี่ยสิ่งที่โซชาต้องควรทำในเกมถัดๆไปต่อจากนี้คือมึงต้องกล้าลุยกล้าแลกวิ่งบวกเข้าใส่คู่ต่อสู้เลยเออไม่ใช่แบบวิ่งแบบมวยไม่ใช่แบบวิ่งแบบบอลโรงเรียนนะคือคือมึงมีคลาสบอลน่ะแต่ว่าการวิ่งเข้าหาคู่ต่อสู้มันทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมันจ่ายบอลลำบากนะเห็นแมนยูในช่วงแรกไหมแมนยูในช่วงแรกไม่วิ่งไล่บอลเลยปล่อยให้เบียริวเนี่ยขึ้นบอลจากแดนหลังได้แบบสบายๆเห็นไหมมันก็เลยออกซ้ายออกซ้ายไปที่ไอ้เจ้าแดนจูมาแดนจูมาก็เลยล่อเป้าดาโลแบบได้แบบง่ายๆเลยนะฮะดังนั้นแมนยูไนเต็ดอย่างที่บอกไป ถ้าโซชาอยากจะรักษาโมเมนตัม ในการเล่นเกมที่มันดีแบบนี้นะฮะมึงต้องสั่งลูกทีมกล้าลุยกล้าวิ่งไอ้เหี้ยลุยไปเลยได้บอลปุ๊บพลิกขึ้นหน้าฮะแล้วแบ็กซ้ายขวามึงเติมขึ้นไปแล้วก็มึงไปซ้อมการเปิดเยอะๆอย่างไอ้เหี้ยดาโล่เงี้ยมึงเปิดบอลไปทีมึงเปิดไปดาวอังคารหรือยังไงเนี่ยเออไปซ้อมการเปิดไปในกรอบเขตโทษเนี่ยน้ำหนักในการเปิดบอลเนี่ย คือถ้ามึงเปิดโด่งแล้วมันออกไปไกลมึงก็เปิดเลียดก็ได้เออเปิดเลียดแบบโค้งตัดหลังคู่ต่อสู้ไปก็ได้เออก็อยากให้โซชาแม่งปรับปรุงตรงนี้เยอะๆแล้วก็คือพอตัวเองเนี่ยถ้าเกมรุกเนี่ยสามารถพลิกขึ้นในแดนคู่ต่อสู้ได้เนี่ยนักเตะทุกคนวิ่งเข้าหากรอบเขตโทษเนี่ยบอกเลยยังไงแมนยูแม่งก็หาโอกาสทำประตูได้อืม นั่นแหละ แต่อย่างที่บอกเกมโดยรวมทั้งเกมเนี่ยก็ยังถือว่ายังมันมันยังไม่โอเค มันเริ่มมาดีในช่วงท้ายๆเกมที่แบบแมนยูแม่งกล้ากล้าบุกกล้าลุยมากขึ้นเท่านั้นเองนะฮะก็อย่างที่บอก Man of the Match ในวันนี้ ถ้าให้ให้ผมเลือกนะ โรนัลโดอาจจะเป็นคนยิงประตูชัยจริงๆ แต่คนที่สำคัญที่สุดในวันนี้คือ ดาวิดเดเกอาครับ ไอเฮียโคตรเซฟเลย ไม่งั้นคือผมเห็นดีในสารแล้วแบบโอ้โห แม่ง กูอุตส่าห์หายเจ็บมาเดเกอาแม่งโคตรเซฟเลยนะครับผมก็วันนี้ก็ถือว่ารอดตัวไปนะฮะ เดี๋ยวขอดูผลคู่อื่นนิดนึง ไม่ได้ดูผลคู่อื่นเลยนะว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็สำหรับ กลุ่มของ Nohn United นะ ก็ โอ้โห ก่อนไปถึงคู่แมนยูผมเปิดมา บาเยิร์นชนะดีนาโมเคียฟ ห้าศูนย์ ไม่เท่าไหร่ครับ บาร์เซโลนาแพ้เบนฟิก้า สามศูนย์ โอ้โหเหยียดเค เออ หนักเลยนะฮะ กลุ่มของ Nohn United ครับคู่ที่เตะไปก่อนหน้านี้ ผลมันเป็นยังไงวะ ผมขอดูก่อนนะฮะ ปรากฏว่าอตาลันตาแม่งชนะยังบอยนะฮะทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอตาลันตานำเป็นที่หนึ่งครับมีสี่คะแนนแมนยูกับยังบอยมีทีมละสามคะแนนเนาะแต่ว่าแมนยูอยู่ที่สามเพราะว่า head to head เราแพ้ยังบอยอยู่นะครับผมดังนั้นเอ่อแล้วก็บีลีอยู่อันดับสุดท้ายมีหนึ่งคะแนน โจทย์ของโซชามึงไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าโซชาจะบอกอยู่เสมอว่า ถ้าอยากจะเข้ารอบเนี่ยขออย่างน้อยสิบ หรือสิบสองคะแนนเนี่ยดังนั้นตอนนี้มึงได้มาสามแล้ว อีกสามเกมข้างหน้านัดหน้าเจออตาลันตาในบ้านนะแล้วก็อีกสองนัดถัดไปก็จะไปเจอกับอตาลันตาอีกรอบหนึ่งถ้าสมมติว่า นัดอตาลันตาเนี่ยถ้ามึงชนะได้เย่าเยือนนะแม่งมีเก้าแต้มที่ที่อีกสองนัดที่เหลือมึงขอแค่ชนะอีกนัดเดียวอ่ะคือขอชนะอีกอีกสามเกมเท่านั้นพอมึงการันตีเข้ารอบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าเล่นอย่างนี้นะอย่างที่บอกในช่วงท้ายเกมถ้ามึงเล่นอย่างนี้แบบ อยากเล่นเกมรุกมากมากกว่าเท่าที่ควรจะเป็นนะบอกเลยว่าแมนยูแม่งชนะได้จริงๆมันอยู่ที่ทัศนคติของผู้จัดการทีมที่จะส่งผ่านต่อมาที่นักเตะการกระตุ้นนักเตะว่าเอ้ยมึงลงไปเพื่อเก็บชัยชนะโซชาบอกว่า ก่อนสัมภาษณ์สัมภาษณ์ก่อนเกมว่ามาที่ Nohn United เนี่ยเพื่อชนะดังนั้นมึงต้องแสดงความกระหายในชัยชนะนั้นออกมาให้ให้แฟนบอลได้เห็นให้ให้นักเตะได้เห็นแล้วส่งผ่านไปที่นักเตะให้นักเตะแบบคือแบบกูวิ่งแบบกูแบบวิ่งสู้ถวายชีวิตอ่ะเพื่อที่จะเอาประตูให้ Nohn United นะแล้วก็มึงก็ใส่เทคนิคในการเข้าทำประตูของ Nohn United ไปนะครับผมเท่านั้นเองโซชานะครับอ่าก็เดี๋ยวโปรแกรมนัดถัดไปของ Nohn United ก็จะกลับไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเตะวันเสาร์นี้เตะหัวค่ำเลย หกโมงครึ่งครับจะเปิดบ้านเจอกับทางเอเวอร์ตันนะครับผมก็รอดูแล้วกันคืออย่างที่บอกไปวันนี้ชนะได้ก็จริงมันหือจับนะฮะแต่อย่าเพิ่งไว้วางใจโอเลกุนาโซชาครับต้องดูกันไปยาวๆนะครับผมในเกมที่จะเจอกับเอเวอร์ตันถ้ายังเล่นดีอยู่ก็ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากจบเอเวอร์ตันเนี่ยมันจะเป็นเกมเบรกทีมชาตินะครับผมแล้วก็จะกลับมาอีกทีเนี่ยแมนยูก็จะเจอกับเลสเตอร์นะแล้วก็ตามด้วยอตาลันตาแล้วก็เป็นศึกบิ๊กแมตช์ แดงเดือดแมนยูจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับลิเวอร์พูลในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับผมก็ต้องต้องรอดูกันต่อไปดูกันยาวๆครับกับโอเลกุนนาร์โซชาครับอย่าเพิ่งไปไปไว้ใจมันนะครับผมตอนนี้ อ่ะโอเคทักทายกันหน่อยนะครับผมคุณมาต้าบอกว่าชนะแบบผืดจับคุณพายบอกว่าวารานเล่นดีอยู่ครับวันนี้วารานก็โอเคนะครับผมมีแค่ครึ่งแรกจังหวะเดียวที่โดนเบียริวเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้ววารานแม่งสกัดไม่โดนยังดีที่ไอ้นั่นแม่งจับบอลไม่ดีเหมือนกันนะครับผมไอ้ปาโก้อาคาเซอร์นะฮะ คุณวีบอกคุณวีบอกว่าสุดยอดคุณแสงตะวันบอกว่าพอมีข่าวจะโดนปลดก็กลับมาชนะแต่ชนะแบบนี้มันแบบดูเซ็งๆมันควรจะเล่นแบบเกมรุกแบบได้ดูไหลลื่นมากกว่านี้เนาะอืม คุณเจริญบอกว่านึกว่าจะได้แต้มเดียวซะแล้วคุณเนมบอกว่าคาวานี่ตัวจุดไฟเลยเห็นด้วยเนี่ยคาวานี่เนี่ยเป็นตัวที่ที่แบบส่งพลังงานให้นักเตะแมนยูไนเต็ดในเกมรุกนะครับผมโหจังหวะที่หลายๆคนไม่ไม่วิ่งไปเอาบอลแล้วคาวานี่วิ่งไปเอาอ่ะเออคือคือนักเตะแมนยูควรจะเล่นได้แบบคาวานี่ไงคาวานี่แม่งมืออาชีพจริงๆอ่ะ บอกเลยว่าสุดยอด นะฮะ คุณเจริญบอกว่าผมว่าโอเล่ควรส่งคาวานี่กับโดลงตัวจริงพร้อมกันอ่ะถ้าเห็นแบบนี้ผมว่ามีโอกาสสูงที่เกมเอเวอร์ตันเนี่ยคาวานี่กับโดเนี่ยจะลงตัวจริงอย่างน้อยเอาโดถ่างไปอยู่ทางฝั่งซ้ายก็ได้และด้านขวาเนี่ยเอ้ยด้านขวามึงเอาซานโชลงไปเลยซานโชมึงซื้อมาเล่นทางด้านขวามึงเอาซานโชลงไปเลยแล้วเอากรีนวูดเนี่ยเป็นตัว support เป็นตัวสำรองก่อนก็ได้นะฮะหรือหรือมึงก็ตัดสินเลือกดูเอาแล้วกันว่าจะเอาซานโชหรือเอากรีนวูดฮะแล้วก็หน้าเป้าใช้เอดิสันคาวานี่ครับเพราะว่าคาวานี่คือแบบแม่งดีอะทางบอลแม่งดีคือแบบวิ่งหาช่องดีหมดอะคือแบบไอ้เหี้ยทำไมนักเตะแมนยูแม่งไม่ได้แบบคาวานี่บ้างวะอะไรเงี้ย อ่า คุณเด็กแมนยูบอกว่าลินการ์ดลงมา assist ครับก็อย่างที่บอกลินการ์ด assist ได้แต่ว่าสิ่งที่ลินการ์ดทำได้ดีก็คือการวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วทำให้ ตัวตัวที่ แมนยูจะจ่ายบอลเข้าหาเนี่ยในกรอบเขตโทษมันมีมากขึ้นไงไม่ใช่ว่าแบบไอ้เหี้ยมองขึ้นไปแล้วแบบต้องโรนัลโดอย่างเดียวคือถ้าแบบคิดว่าจะจ่ายแค่โรนัลโดคนเดียวกองหลังคู่ต่อสู้เขาก็รู้ไงเดี๋ยวมึงก็จ่ายมาที่โรนัลโดกูดักที่โรนัลโดก็ได้อะไรเงี้ยดังนั้นถ้านักเตะแมนยูเข้าไปในกรอบเขตโทษหลายๆคนรอรอให้แบบเพื่อนจ่ายทะลุช่องมานะบอกเลยว่ามันจะทำให้กองหลังเนี่ยมันจับตัวยากอ่ะ ลินการ์ดทำแบบนี้ถือว่าดีแล้วอืม คุณเด็กแมนยูบอกบาซ่าตกยุคแล้วฮะก็ประมาณนั้นนะครับผมก็สรุปอีกทีนึงวันนี้แมนยูไนเต็ดของเราก็ชนะแบบผืดจับนะฮะโดนปาโก้แคสเซอร์ครับทำประตูขึ้นนำไปก่อนนะฮะก่อนที่อเล็กซ์เตเลสครับบอลเล่ตูมเดียวครับตีเสมอให้แมนยูไนเต็ดแล้วก็ทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้าย เก้าสิบบวกห้า ครับโรนัลโดยิงมุมแคบเข้าไปพาแมนยูไนเต็ดชนะ สองหนึ่ง เก็บสามแต้มแรกเซฟโซชาไปได้ในวินาทีสุดท้ายครับเรียกได้ว่าป๋าเฟอร์กี้มาดูในเกมนี้ตอนแรกแม่งหน้าบึ้งเลยพอโรนัลโดยิงได้แม่งเออโอเคผ่อนคลายนะครับผมแฟนบอลก็เช่นกันนะครับผมอ่ะโอเคไปแล้วแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับเกมในวันเสาร์นี้ที่แมนยูจะเจอกับเอเวอร์ตันนะครับผมก็มาลุ้นแมนยูไนเต็ดกันต่อนะว่าจะดีได้อย่างต่อเนื่องหรือว่าจะดีแตกเหมือนเดิมนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ